จุดที่ต้องตามหาดูไม่ทันอ่ะเกียเอาละครับสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะวันนี้อยู่กันในเกมผี เออลืมอ่านชื่อเมื่อกี้เดี๋ยว เราไปกัน เออให้เราเก็บ คืออะไรอะ เพิ่มเสียงหน่อยแล้วกันนะ เอาไปเสียงดังๆเลยจะได้ตกใจ เปิดเผยเนื้อหาในสมุดบันทึก ให้ผมใส่เหรอ อืม อืมเสียงอะไรนะ เดินสิ ตัวนี้เหมือนเปิดได้นะ ไม่มีอะไรสมุดเก็บ ปิดไป เนี่ยเปิดไม่ได้ เสียงอะไรนะ อย่านะ อืมจุดนี้ ไม่มีอะไรละ มานี่กัน อืม อืม สะพาน อ่า ตรวจดูตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อง ให้ให้ครูไม่เคยกลับมาอะไรสักอย่าง นั่นอะไรเสียใครนะ ผมต้องไปไหนเนี่ยตะกี้คนดูผมยังไม่เข้าใจเลย โอ้โหใครจะไปดูวิดีโอกันไม่เอาหรอก อืม มัน ตรวจดูแผนที่เพื่อสำรวจ โอเค ไม่เข้าใจสักนิดแผนที่อะไรอ่ะ อ่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนอ่ะตรงนี้ป่ะ อ่าใช่ใช่ แผนที่อะไรของแกเนี่ย อืมไม่กล้าเข้าไปมืดตืด เฮ้ย วิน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมผมต้องทำช่วยเฮ้ย ขอ ขอปิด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  เฮ้ย อะไรอะไร สั่นอะไรนะ อุ้ย คืออะไรตัวนี้ลูกตาเนี่ย เฮ้ย ตกใจหมดเลยทีเดียว ทั้งที่คิดว่าตัวเองไม่กลัวผีแล้วนะเนี่ย ไม่ไม่กล้าออกไปแล้วอ่ะมันจะผ่านด่านนี่ไงอ่ะ เก็บเก็บของยี่สิบชิ้นนะ โอเค หาของกัน หาเปิดกล่องกัน เปิด ได้ไหมหนึ่งชิ้น ปิดจบดีกว่า ปิดไปปิดไปไม่มีแล้ว อืมอืม โอ้โห ฮ่าตกใจหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ผมเปิดนี่ก่อน เก็บลูกตาครับ เอาไว้ดูผี เก็บมาละ อืม เก็บหายนี่ได้ป่ะ ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ เปิดกล่องกัน ได้ถุงมาละหนึ่ง อันเนี้ย เออ สอง อันนี้เก็บไม่ได้ละ อืม โอ้ย เปียโนเนาะ อืม เดินใกล้ เป็นเพราะเดินใกล้ใช่ไหม ตกใจหมดเลย อันนี้เก็บได้ปะ เฮ้ย อืม อย่านะ เสียงอะไรนะ มันเดินมาละ ไม่เป็นไร คนอ่านนิทานเมื่อกี้ อืม มันมีเทียบผมหลบซ่อนไว้ฮะ อย่า มันมาใกล้ๆอ่ะ ดูแผนที่ก่อน หาบอลลงได้หน่อย ผมไม่กล้าออกจากห้องนี้แล้ว โอ้ย ไปแล้วนะคนดู ออกแล้วนะ อือ อ่ะคราวนี้ต่อ อะไรอะไรอะไร มีอะไรไหมไม่มีนะ เปิดได้ไหม หืม เสียลง เสียลงครับ เปิด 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 มีของ ใหม่แล้ว อะไรอ่ะ โอ้ย ตั้งสติไว้เรา คือไม่กล้าเดินเลยตอนเนี้ย ถ้าเราเดินจะเห็นเราไหมอะ อะไรอะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ นั่นเธอจริงๆหรอ เขาทุบดิฉันไปเรื่อยๆ เหมือนจะเจอบทผู้เขาสอบผีครั้งหนึ่งนะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง เฮ้ย เจอ คือเลย สิบห้าจะหาเจอไหมน่ะ ผมเจอผีโผล่ออกเกมหนีเลยน่ะ จะไม่เจอเลยน่ากลัวแล้วน่ะ เก็บสมุดอันนี้ ฉันอยู่ได้ที่ไหนก็ได้ ฉันอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ที่ ในตรงนี้อ่ะ น่าจะเป็น คือมาจากบ้านคนรวยเขาอ่ะ อืม ไม่ละ พ้นออกไปปะ ออกไปแล้ว ออกไปเจอหน้ากับมัน ร้องดันตีกลัวไปด้วยเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเราก็ ปิดไฟได้ปะ แจ้งการสั่นไปหมดแล้วพี่อะไรเนี่ย ไม่รู้กตาผมก็กดใช้ไปแล้วด้วยสิ พี่หายไปแล้ว เอาเข้านี้กัน ปิด โอเคทันตันได้เจอกล่องดู เกะสิ กล่องพัสดุที่ยังไม่เคยถูกส่อง มีที่อยู่ติดไว้ด้วยนี่มาอะไรกัน นี่มันที่อยู่ของฉันนี่ ที่อยู่ของเรานะครับ เหมือนจะเป็นที่อยู่ของเรา ตะกี้ มันเป็นห้องต่อกันเท่านี้ ไปกันต่อครับ ไม่สามารถออกได้น่าจะ อันนี้เป็นทางออกนะ เหมือนเจอทางออกแล้วเรา หาของก่อน เจอทางออกแล้วแต่อย่า ไม่แล้ว โอ้ย ทีวีเปิดด้วย ผมคือนิ่งเลยตอนเนี้ย ถึงยังไม่เคยเห็นก็เถอะแต่ ไม่อยากเห็นนะ ผมไม่อยากเห็นผี เฮ้ย เจอด้วย เก็บไว้ อืม ไม่ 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 ไม่กลัวละ เปิดกล่องของเราคนเดียว คุกกี้ช็อกโกแลตคืออะไรอะ ใครบางคนอาจมีปัญหาในการนอนหลับและการกิน ของตอนกลางคืนฉันได้ทำเอาไว้ อืม อันนี้เปิดได้ปะ เปิดได้ แต่ไม่มีของเลย โห มัน ไม่มีของเลยอะ ทีวีก็เปิดไม่ได้ละ ตอนนี้ไม่กล้าออกไปเลย เปิดได้ไหมตอนนี้ เปิดได้แต่มันจะไม่มีของนะ อีกยี่สิบห้าชิ้นมันจะไปหาที่ไหนเนี่ย โอ้โห ไปได้ไกลด้วย ชิหายแล้ว คือใจแบบสั่นตึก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 เลยตอนเนี้ย ตกใจ หนีหนีเร็ว เข้าห้องเร็ว ผม อืม มีห้องอยู่ มีห้องอยู่ เปิดเร็ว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 มา เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เร็ว เฮ้ย อย่าอย่าอย่าขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โหทานตาลด้วย เก็บไว้เก็บไว้ จะมานี่ไหมอ่ะ สิบแปดชิ้นนะคนดู ลงไปลงไป เฮ้ยมีประตูอยู่ ประตูเมื่อกี้ที่เรามาป่ะ ใช่ใช่ หายไปแล้ว อะไรก็ไม่รู้ เปิดที่ เปิดไม่ได้ ก็เอานี้ต่อ เกต อือหือห้องคือ มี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 เกต เกตเกตเกต อีอีสิบสามชิ้นประตูนี้ล็อกด้วย กูไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือปลดล็อกประตู กูจะไปต้องมีเครื่องมือปลดล็อกประตูเราต้องไปหามาเปิดตัวนี้นะครับ ผมไม่อยากจะออกจากห้องเลยอะ รอก่อนรอมามาก่อน มาแล้วน่ะ เดินมาตรงนาฬิกา มันอยู่ด้านนู้นนี่นะ เฮ้ย เออตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ละ โอ้โหผม ผมว่าเล่นไม่จบแน่ โอเคตัวนี้เก็บหมดละ สองด้านนี้ไปด้านไหนดีเนี่ยอันนี้ด้านที่เรามากี้นะ ไว้ไปด้านนี้แล้วกัน มันวิ่งได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูไป เปิดได้ไหมแถวนี้ เปิดได้ มีรหัสด้วยเล่นหนึ่ง ถ้าผมเข้าใจแล้วปีศาจตัวนี้มี ผ้าหลองของฉันตาฉันได้เหมือ มันได้กลิ่นฉันฉันควรจะวิ่งไหม ผมควรจะวิ่งไหมอ่ะ ยาเบื่อหนู อืม ฉันเห็นขวดแบบนี้ในโรงพยาบาลหลายแห่งน่าสงสัยว่ามันใส่อะไรลงไป อันเนี้ย รู้สึกอึดอัดจานชัดแท้หายใจไม่ได้เลย หนังสือพวกนี้มันดูแปลกๆเหมือนว่ามีพิธีกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้น ฉันได้รู้สึกเหมือนหนูอยู่ในเขาวงกต ผงนี่แหละไม่กล้าออกแล้วเฮ้ยเปิดได้ แต่มันก็ไม่มีกล่องโทรได้ไหมโทรโทร ครับเฮ้ย มาละ ใจเย็นไว้พ่อหนุ่ม ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ เฮ้ย ใจเย็นไว้นะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมได้เปิดคลิปวิดีโอสวัสดีคนดูยัง แต่มันใกล้จะจบแล้ว อีหดชิ้น อย่าอย่าอย่า ผมเริ่มจะกลัวแล้วเนี่ย ผมนอนไม่หลับแน่คืนนี้ อืม อย่าไม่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 เสียงมันดังเกินไปแล้ว อยู่ๆก็ไหลออกมางงเลยอ่ะตกใจหมด โอเค เอกสารคลื่นยาตอนนี้ผมขาชาหมดแล้วอ่ะ โอ้ย ขาชาในชีวิตจริงเลยเฮ้ย อืมอะไรอีก เอาแล้วนะดูก่อนมันอยู่ไหน มันอยู่ตรงบันไดครึ่งนะฮะ มันอยู่ตรง ผมทำไม่ได้ เขาขังผมไว้ผมพยายามแล้ว จะให้ผมกลับไปไม่เอาอ่ะ มาอีกแล้วครับ ผมดูหน่อยสิ ถ้าเราออกไปตอนนี้เราเจอมันไหมอ่ะ เสียงในเกมเขาร้องพอแล้วนะผมจะไม่ร้องตามด้วยหรอก ท่าเนี้ย รูปภาพขนาดนี้มัน อืม <laughs> อ่านก่อน บางอย่างอยู่แปลกๆบางอย่างดูแปลกๆไปไม่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ผู้คนพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าใจเข้าใกล้สิ่งนี้ เข้าใกล้ที่นี่ โอเค หายไปยังยานี่เหรอ ดูแผนที่ก่อน จุดนี้ ผมอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม นาฬิกามา แปลว่าหายไปแล้วนะ มันลงไปข้างล่างแล้วแล้วก็เจ็บปวดเหมือนเดิม ไม่ปล่อยผมไปเถอะ เปลวไฟยังคงแผดเผายังคงเจ็บปวด ไม่ปล่อยผมไปเถอะผมขอโทษ คือผมไปทำอะไรให้เนี่ย เข้าห้องนี้ต่อครับ ห้องน้ำด้วย มีอะไรไหมอืม ชิชิชิมาตะ อันนี้มีอะไรไหม กระโดดเข้าไปได้ไหมนะเปิดไม่ได้สักอย่างเนาะ อุ้ยเปิดชักโครกได้เฮ้ยได้ยา เก็บไม่ได้ฮะ อืม ชุดพยาบาลระดับพยาบาลนะ มันเป็นมาตรฐานสำหรับการตรวจ ของโรงพยาบาลผิดปกติสำหรับ สำหรับขึ้นเรือนะ เปิดห้องส้วมกัน เหมือนไม่มีอะไรปิดไป เหี้ย กระโดดขึ้นลงนอนในนี้ได้ไหมเนี่ย มันไม่มีที่ให้หลบเลยอะถ้าผมเข้าไปคนเดียวตายป่ะ ไม่กล้า ผมไม่กล้าผมไม่อยากเห็นผี อืม อืม มาแล้วมาแล้ว อย่าร้อนดังสิ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เรา เรามีตัวโตไหมเนี่ยไม่มี <laughs> ไม่มีขาครับเรามีแค่มุมกล้องแล้วก็เสียง ไม่เห็นขาตัวเองเนี่ย เดี๋ยวป๋าเปิดประตูเข้าโชว์แม่เลยเนี่ย ตะกี้เรามาด้านนี้นะเราก็เลยต้องไปข้างหน้าต่อ เข้านี่ครับ ปิด นี่มีเพลงด้วย อันนี้ไม่มีของตรงนี้น่าจะมีอยู่เออได้เลื่อยแล้วน่าจะไปตากตรงนั้นน่ะตรงที่เรา เห็นตะกี้ได้หนึ่งอีกแล้ว คืออะไรอ่ะ เราได้เลื่อยแล้วเราจะไปตัดออกตรงนั้น ได้ถุงหนึ่ง เหลือห้าถุงนะครับ เราจะได้ออกไปจากที่นี่กันแล้ว หรือเปล่า อืม อุ้ยไอสัตว์เอ้ย อะไรอ่ะ ตกใจหมด มันคืออะไรตะกี้ เฮ้ยมีประตูตรงนี้ด้วย อืม ใช่ประตูที่เราเข้า รีบเข้าเลยตู นาฬิกาสั่งแล้ว หามุมอยู่แป๊บ เอามุมนี้แหละ อืม เสียงหายไปละ อันนี้กับประตูนี้น่าจะต่อกันนะ ไม่กล้าเดินไปใกล้ๆเลยเนี่ย กดให้หมด กดให้หมด ใช่ไหม ใช่ไหม อุ้ย มีรูด้วย กดกดดูให้หมด ไปได้ไหม เปิดไม่ได้ เฮ้ย มาแล้ว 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 ไอ้สิ่งทิ้งคนดู เราจะได้ออกไปจากที่นี่กัน นาฬิกานี่ก็สั่นจัง <laughs> ลองอ่านนี่ก่อน หัวหน้าครอบครัวแน่นอนดู แต่ดูแล้วมีแค่ความเศร้าหมอ เธอดูอ่อนแอ เธอดูอ่อนแรงนะ ไม่แปลกใจที่ดูเหนื่อย ก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนพวกนี้สิ เธอดูกังวลเหมือนว่าเธอยังรับรู้บางอย่าง แค่มองรูปก็รู้สึกได้เลย เธอยังเด็กและยังมีความสุข ขอให้เธอเป็นแบบนั้น แต่ฉันติดใจอะไรบางอย่าง ผมก็อยากรู้เหมือนกันติดใจอะไรอ่ะ หายไปยัง ยังนี่เหรอผมจะออกไปแล้วเนี่ยเลยสินชิ้นที่กลับบ้านแล้ว ไม่เอาแล้วเงินอ่ะ หายนี่มันคิดอะไรของมัน มัน บ้านคนรวยนะอะไรเนี้ย ยังเหลืออีกรูปไหม เหลือแล้วนะ กดหมดละโอเคเราไปกัน ข้อนี้ก่อน ห้องน้ำตะกี้อันนั้นหมดแล้วนะ ก็ว่าหมดแล้ว ใจต้องนิ่งไว้ อย่าโผล่มานะ อย่านะ อืม เสียงคือวานเวนชัด อันนี้คือห้องทูต เรามีไอ้อันนั้นแล้วเลื่อนแล้ว ตัดออกไปนะครับ เปิดได้ไหม มันมาแล้ว เปิดสิ มันคงมาไม่ถึงนี่หรอกมั้ง ขอขึ้นไปดู คืออะไรอ่ะ เฮ้ย teleport ได้ด้วย แล้วโผล่ที่ไหนเนี่ย ถุงเงินถุงเงิน อีกสามถุงก็ดูจะได้ออกไปละ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะ แล้วผมจะออกไปยังไงเนี่ย มันโผล่ที่ไหนเนี่ย อืม ไม่ละ สั่นจัด น่าอยู่ใกล้เลยทีเนี้ย วิทยุสั่น อืม มาโคตรใกล้แน่เลยวันเนี้ย เออกลับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาโผล่แถวห้องแรกนะ ไปยัน แค่สามชิ้นสามชิ้นก็จะออกไปแล้ว เฮ้ย วิทยุก็สั่นจัง มีชานนี่เลยสั่น ไปกันนะ ออกแล้วนะ เนี่ย ห้องแรกที่เราเข้ามาใช่ปะ นี่เปิด เอ้า ตะกี้เรามาไม่มีนี่นะ อีกสองชิ้นคนดู สองชิ้น สองชิ้น รูปภาพนี้ดูไม่ได้ เดินสิครับ ปิดตัวให้หมด ปิด เนี่ย อืม จะไปหาจากไหนเนี่ยสอนชิ้นเนี่ย คิดไม่ออกเลยว่า จะกลับบ้านแล้ว ไปแล้วนะ ออกไปแล้ว ห้องนี้เป็นห้องแคบ ไม่มีอะไรครับผม ยังออกไม่ได้ ตะกี้ผมยังไม่ได้ลงชั้นล่างใช่ปะ ผมขึ้นชั้นบนใช่ไหม คือยังไม่เคยเจอตัวหรอกแต่ก็รู้สึกกลัว มานิดหน่อยนะ อยู่ที่ไหนน่ะ ไม่เคยไปมาก่อนเลยชั้นล่างน่ะ อืม มาแล้ว ถ้าจะแก้ไขเรื่องนี้ต้องไปให้ถึง ต้องไปให้ลึกกว่าเดิม พูดเลยที่จากการมาคือต้องไปให้ลึกยิ่งกว่าเดิม ให้ผมลงไปข้างล่างน่ะ ไป ลุย ลุยครับ ลุย ตะกี้เห็นอยู่มันเดินมาแถวเนี้ย แล้วผมก็จกไงแบบเนี้ย ห้อง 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 ห้องอยู่ไหน ห้องจ๋า โลก่อนเกตของก่อน เกตของก่อน โลมาก่อนแป๊บ อย่าบอกนะเปิดไม่ได้น่ะ เปิดได้ ปิดไว้ โอเค เหลือชิ้นสุดท้ายละ อืม สั่นจัด อันนี้เราหยุดลึกไปป่ะ ไม่อยากมองเลยอะ ชะเอไม่มี ออกแล้วนะผมจะออกแล้วนะ เปิด อุ้ยหนู อ่ะครบ ถ้าออกแล้วหนี เก็บมาทางออกเราเจอแล้วคือไปชั้นสองกัน คงไม่ดักทางผมหรอกมั้ง ตื่นเต้นจัดตอนนี้ตื่นเต้นมาก วินวินวิน ไอ้สัตว์ โห เหี้ย เหี้ยผมพอเลยกู
เที่ยงแล้วสั่งพิซซ่ากันดีกว่าแต่
โฆษณาก็มา ผมนี่ถึงขั้นช็อตเลยแหละ ไม่เอาใหม่แล้วผมพอแค่นี้แหละ ไอ้เหี้ยขนาดปานกลางเหรอเนี่ย โอ้โหปานกลาง ถึงว่าไม่เจอผีเลย กันก็ <laughs> พอกันแค่นี้ก่อนนะครับผมผมไม่กล้าเล่นละ ถ้าอยากให้ผมเล่นต่อก็ ขอละยี่สิบไลค์แล้วกัน เยอะไปไหมไม่เยอะหรอกมั้ง ขอหน่อยนะครับถ้าได้ก็มาต่อให้จบเลยชนะเลยอันนี้ผมแพ้แล้วผมยอมเลย โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้ว่าได้เปิดคลิปว่าคลิปเดี๋ยวนี้มาแล้วแบบตกใจหมดเลยโอเคบ๊ายบายครับขอบคุณครับ